DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ ที่มิสเตอร์ DIY อัจฉริยะและสาขาอัจฉริยะประสิทธิ์ 2 นนทบุรี มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 นี้ เท่านั้น แจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม UV มิสเตอร์ DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 นี้ เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ DIY มีสินค้ามากมายกว่า 15,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า